เราก็ สามารถจับกลุ่มนะครับ นายสมเกียรติเกียรติจันทร์นะฮะ ก็ ลักทรัพย์รับของโจรนะครับร่วมกันลักทรัพย์รับของโจร โดย รถที่เห็นนี่นะครับเป็นรถ พ่วงนะครับ ของโรงสีกิจเจริญนะฮะอยู่ตำบลโพทะเลเขต พื้นที่ของสภ.โพทะเลอำเภอค่ายบางระจันนะครับเป็นรถบรรทุกข้าวสารข้าวหอมมะลินะครับ ทั้งตัวรถแล้วก็ตัวพ่วงนะครับบรรทุกข้าวหอมมะลิเป็นข้าวเบานะครับสีเสร็จเรียบร้อยแล้วที่โรงสีนะครับ น้ำหนักประมาณสามสิบตัน ตัวข้าวมูลค่าหนึ่งล้านบาทนะครับตัวรถมูลค่าประมาณสองล้านห้าแสนเอ่อสองล้านห้าแสนบาทนะครับ ก็ เมื่อวันจันทร์นะครับวันจันทร์ที่ยี่สิบนะฮะ ทางนายจ้างคุณมะลินะครับกับคุณขุนแผนเจ้าของโรงสีนะครับเจ้าของรถก็ ให้ลูกจ้าง ชื่อนายชานะครับ ขับรถเนี่ยไปส่งที่ท่าข้าว โรงโกดังโรงสีที่นครหลวงนะครับที่แถวมหาวงศ์มหาวงศ์สมุทรปราการนะฮะ ก็ถูกลูกน้องเนี่ย ลักทรัพย์รถคันนี้ไปนะครับ ก็แจ้งของไว้ใช่ไหมใช่ไหมเออเนี่ยเนี่ยก็ก็ลบออกนะฮะใส่สเปรย์ไปลบ
ตรงนี้เป็นอู่เป็นอู่ต่อกระบะครับ
ไปพ่น นะ
อู่พรชัย
อ่าพ่นมันตรงนี้เขียนว่าอะไรครับ
อู่พรชัยการช่าง
อ่าเนี่ยก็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 เนี่ยไปนะฮะ
แล้วก็
นะฮะ ปกติไม่มี
เขาใส่ไว้เขาเอาออก
เขาใส่
เอาออกอ๋อนี่เรามาแล้วเราแล้วเรามาติดไว้ติดติด
ใส่ไว้ ไม่ไม่เขาเขาถอดยังถอดออกไม่ทัน
พ่นยังไงวิธีพ่นนั้นทำให้ดูดิ
ก็พ่นให้ให้
พ่นนี่เหรอสเปรย์หมดไปกี่กระป๋องอะ
สองกระป๋องครับ
สองกระป๋องกระป๋องเท่าไหร่ ซื้อเองใช่ไหม
ครับ
เอออืม
กว่าบาท